อืม อันนี้บอกเลยนะ ว่าพอได้ลองเล่นทั้งสองเซิร์ฟอะทำให้ผมรู้ว่า เล่นเซิร์ฟ PvE อะข้อดีคือมันหา mod ง่าย มันหา mod ง่าย คือลง Prime War เนี่ย ลงแบบลง Prime War เนาะอีเวนต์ของเกมนี้เนาะลง Prime War เนี่ย มันมีโอกาสได้พวก mod นะ มีโอกาสได้ mod ต่างๆ ค่อนข้างเยอะ ค่อนข้างง่าย อืม ผมลองเปิดละมีโอกาสได้ mod mod นู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย มันค่อนข้างจะง่าย แล้วก็ปั๊มปั๊มหา mod ปั๊ม Prime War อะไรเงี้ย มันหา mod ง่าย แต่กับการพอไปเซิร์ฟ PVP ถามว่าเซิร์ฟ PVP เนี่ยคือมันหา mod ค่อนข้างยาก คือตอนเนี้ย phase หนึ่ง phase สอง ตอนนี้ phase สองของพวกคุณเนี่ย ถ้าเกิดคุณอยากได้ mod ทอง คุณจะต้องไปวิ่งเก็บ map เอาถูกไหม แต่ของผมเนี่ยคือผมลง Prime War ก็ได้กล่องกล่องมาเอามาสุ่ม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 ก็มีโอกาสได้ mod ทอง mod ทองนี่ก็ได้ mod ทองมาหลายชิ้นอยู่ ได้มาโอเคอยู่ อืม คือพอเทียบกันแล้ว ถ้าเกิดใครอยากจะได้ mod อยากหา mod อยากหาทรัพยากรอยากหา mod อะไรเงี้ยนะ เล่นเซิร์ฟ PvE จะได้เปรียบกว่า แต่ถ้าเกิดใครอยากจะอัพดาวปืน หรืออยากได้ตาโคม ไปซื้อปืนอะไรเงี้ย ไปเล่นเซิร์ฟ PVP จะดีกว่า อืม มันดีทั้งคู่ มันควรจะเล่นทั้งสองเซิร์ฟอะไรครับ คือถ้าเกิดเล่น PvE แล้วก็ไปเล่น PVP ไปเล่น PVP แล้วก็ย้ายกับ PvE อะไรเงี้ย ต้องสลับ ต้องสลับเล่น ถามว่าไม่มีอะไรทำใช่ไหม ก็มันอยู่ที่ตัวคนเล่นว่า อ่า ถ้าเกิดคุณเล่น PVP แล้วเล่นคนเดียวอะไรเงี้ย มันก็ไม่มีอะไรทำเหมือนกัน เล่น PvE แล้วถ้าเกิดแบบเราไม่รู้ว่าเราจะเล่นอะไร มันก็ไม่มีอะไรทำแหละ แต่อย่างเช่นผมอ่ะ ผมก็พาน้องๆเล่นทั้งวัน วันนี้ก็อ่ะเริ่มต้นมาปุ๊บบ่ายสองผมก็มีเล่น cargo ของเซิร์ฟ PvE พอบ่ายสองเสร็จปุ๊บบ่ายสามบ่ายสามนี่ผมก็จะวิ่งเก็บ map อ่ะ วิ่งเก็บ map เอาวิ่งเก็บหาของแต่งปืนเอาวิ่งหาพวกกล่องลับ เสร็จแล้วก็มีคนลง Prime War เอาไป spam Prime War สักพักหนึ่งก็ได้การ์ดมาก็ไปลงเวิร์กช็อป อ่ะ มันถ้าเกิดคนมันมีอะไรทำมันก็มีอะไรทำทั้งวันน่ะ แต่ถ้าคนมันบอกว่าไม่มีอะไรทำต่อให้มันมีของวางให้ทำอยู่ตรงหน้า มันก็ไม่มีอะไรทำฮะ อืม เอาประมาณนั้นอ่ะ